สวัสดีค่ะทุกคน ครั้งนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศตุรกีกัน ใช้เวลาทั้งหมด สิบ วัน เจ็ด คืน เหมือนเดิมค่ะ เราไปกับทัวร์อีกแล้ว ซึ่งวันแรกเรานัดรวมตัวกันตอนประมาณ สี่ทุ่ม และเครื่องออกเดินทางเวลาประมาณตีหนึ่งยี่สิบค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วไปกับสายการบินกาตาร์ค่ะ ชิงเราก็กำลังจะไปตุรกีกัน อะไรจ๊ะ mini heart เฉย จะเดินไปขึ้น gate ที่ gate F ค่ะ เราก็จะพาลูกทัวร์สองท่านตามเรามานะคะ เดินทางกับกาตาร์ค่ะ
ไฟลท์ที่เราบินต้องไปต่อเครื่องที่โดฮาประเทศกาตาร์ก่อน ซึ่งใช้เวลาจากกรุงเทพถึงโดฮาประมาณ เจ็ดชั่วโมงสามสิบ นาที แล้วค่อยบินจากกาตาร์ไปเมืองอังการาของประเทศตุรกีอีก สามชั่วโมงสี่สิบห้า นาทีค่ะ ซึ่งรวมเวลาต่อเครื่องต่างๆแล้ว โห คิดว่าน่าจะเกิน สิบห้า ชั่วโมงเลย กว่าจะถึงตุรกี แล้วไปเจอกันที่ตุรกีค่ะทุกคน เย้ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินอังการาซึ่งเป็นเมืองหลวงของตุรกีกันแล้ว สนามบินค่อนข้างที่จะใหญ่สะอาดเรียบร้อยและเงียบเลยค่ะ ส่วนการจะใช้รถเข็นใส่กระเป๋าของที่นี่ เราจะต้องหยอดเหรียญกันนะคะ ไม่ได้ใช้ฟรีเหมือนกับบ้านเรานะ
Hola ถึงแล้วนะจ๊ะ ตุรกีอย่างเป็นทางการ
ยิ้มอย่างสบาย
<laughs> ตุรกีอย่างเป็นทางการ ปากสั่นค่ะ
สถานที่แรกที่เราไปเที่ยวกันก็คือ สุสานอาตาเติร์ก เป็นอนุสรณ์สถานและสุสานของมุสตาฟาเคมาลอาตาเติร์ก ซึ่งเป็นผู้นำในสงครามการกอบกู้อิสรภาพของตุรกี หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐตุรกีและประธานาธิบดีคนแรก ที่นี่เราจะเห็นทหารเดินรอบๆ และยังมีทหารยืนประจำการต่างๆด้วย สุสานแห่งนี้มีเนื้อที่ใหญ่มาก ส่วนข้างในก็จะมีข้าวของเครื่องใช้และรูปภาพต่างๆของยุคนั้นๆค่ะ และมาต่อกันที่มื้อแรกของตุรกีกัน ต้องบอกว่ามื้อนี้อาหารดีเลย ร้านอาหารค่อนข้างเป็นที่รู้จัก แถมบรรยากาศในร้านน่ารักมากๆค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็ได้มีโอกาสได้นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปตัวเมืองของอังการา
จริงๆตอนนี้ก็ไม่หนาวนะคะ
ไปเดินดูแหล่งช้อปปิ้ง
ควันออกปาก
ต้องบอกเลยว่าประเทศนี้ช็อปมันมากๆ
เย็นเนี่ยเราเห็นเราเย็นนะ
เพราะของมีคุณภาพแถมราคายังดีอีกด้วย ถ้ามาที่ตุรกีก็อย่าลืมช้อปปิ้งซื้อของกันด้วยนะ
มาดูดูว่าแกจะรับหนาวได้แค่ไหน
สวัสดีเช้าวันที่ส ค่ะทุกคน วันนี้เราออกเดินทางแต่เช้าจากเมืองอังการาเพื่อไปเมืองคัปปาโดเกีย ซึ่งใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สามชั่วโมง สามสิบ นาที จะเห็นได้ว่าข้างทางวิวสวยมาก มีหิมะขาวเต็มไปหมด ให้ความรู้สึกที่ชิลสุดๆไปเลย เพราะบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆ
The dances.
ฟังเพลงไปด้วย ดูวิวไป ด้วยไม่เบื่อเลยค่ะ
You know, Turkey as a quite a big country, we have different regions. So in each region, we have different climates. So
ซึ่งการเดินทางไกลๆ ก็จะมีจุดพักรถ และที่เราอยู่กันตอนนี้ก็คือที่ขายของที่ระลึก แต่ที่นี่จะเน้นพวกเกลือขัดผิวต่างๆ ก็ตามที่เราเห็นเลย เหมือนจะมีทะเลสาบเกลืออยู่รอบๆค่ะ และแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงเมืองใต้ดิน Underground City เป็นสถานที่ที่ผู้นับถือศาสนาคริสต์ใช้หลบภัยชาวโรมัน เป็นเมืองใต้ดินที่มีขนาดใหญ่มีถึง สิบ ชั้น ก็จะเห็นอย่างที่คลิปเลยค่ะ เราได้ทำการมุดทางเดินก็จะแคบหน่อย ก็จะมีหลายห้อง มีห้องครัว ห้องหมักไวน์ต่างๆ แล้วก็พอเดินออกมาจากข้างนอกก็จะมีสถานที่ก็จะเป็นโบสถ์ค่ะ ก็จะเขาก็จะมีการละหมาดต่างๆกันเนาะ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ระหว่างเราขับรถไปโกลาเม่เขาก็จะมาหยุดให้เราถ่ายรูปตรงนี้ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ จะมีความสวยงามมาก ก็ตรงนี้จะมีคนรับถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ไปซื้อจากเขาได้ ก็สวยดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาทำลงใส่จานเลย มาเที่ยวที่ประเทศตุรกีเขาก็จะแวะพวกร้านเซรามิกที่ขายจานแล้วก็ขายพรม อย่างอันนี้ร้านพรมก็คือต้องบอกว่าสวยมาก แต่ราคาก็แพงมากๆ เช่นกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำพรมของเขานะคะ และแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึง Open Air Museum of Goreme ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์มากๆ เพราะทางองค์กรยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งแห่งนี้ให้เป็นมรดกโลก ซึ่งเป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์ในช่วงคริสตศักราชที่ เก้า ซึ่งเป็นความคิดของชาวคริสต์ที่ต้องการเผยแพร่ศาสนา โดยการขุดถ้ำเป็นจำนวนมากเพื่อสร้างโบสถ์ จะเห็นได้ว่าสถานที่นี้มีความใหญ่ สวยและแปลกตาไม่เหมือนที่ไหนเลยค่ะ
ความเย็นสุขมากเดี๋ยวเราจะให้ดู
โดรามิ
พอค่ะ บอกเลยว่าหนาว หนาวแบบหนาว
ส่วนสถานที่นี้จะเป็นที่ที่ขายพวกเครื่องปั้นเซรามิกจานชามต่างๆ ต้องบอกได้ว่าเขาทำสวยมากๆค่ะ แต่ว่าจะแบกกลับก็กลัวแตก แล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยค่ะ วาร์ปใหม่ทีก็คือทานอาหารค่ำที่โรงแรมเลย จะบอกว่าไม่อร่อยเลยเพราะเขาเน้นผักกันอะ
หิมะตก
แล้วก็คืนนี้เจอหิมะเป็นคืนแรกจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ
หิมะตก
เหมือนได้เล่นหิมะเลย หลังจากหิมะหยุดตกแล้วก็ออกมาเดินชมโรงแรมกันด้านนอกระเบียง ก็เห็นพระจันทร์คือสวยมากกับอากาศเย็นๆ คือบอกเลยว่าฟิน สวัสดีเช้าวันที่สี่ค่ะทุกคน ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมอันแรกกันคือ ต้องบอกเลยว่าว้าวกับวิวโรงแรมก่อน คือสวยมาก สำหรับเช้าวันที่สี่นี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะนั่งบอลลูนหรือทัวร์รถจี๊ป แต่ทางเราได้นั่งรถจี๊ปแทนเพราะว่าอากาศไม่ดีเลยทำให้บอลลูนขึ้นไม่ได้ แต่ต้องบอกเลยนะว่าไม่เสียดายเลย เพราะว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีมากๆ เราได้นั่งลัดเลาะไปที่ต่างๆ ไปเห็นวิว อย่างในคลิปเลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าสองข้างทางจะเห็นหิมะขาวสวย พร้อมกับแสงแดดที่กำลังจะขึ้นตอนเช้า แล้วก็ต้นไม้ที่กำลังดีแบบบอกไม่ถูก เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ สนุกมากๆด้วย ถ้าใครมีเวลาหลายวันอยากจะแนะนำให้ทำทั้งสองอย่างเลยนะ ทั้งขึ้นบอลลูนแล้วก็นั่งรถจี๊ป เพราะว่าถ้าขึ้นบอลลูนเราก็จะได้เห็นวิวจากข้างบนอย่างเดียวถูกไหม แต่ถ้าเกิดเรานั่งรถจี๊ปเขาก็จะพาเราลัดเลาะไปที่ต่างๆ ต้องบอกเลยว่า ถ้าได้ลองแล้วจะไม่มีวันลืมเลย ซึ่งครั้งนี้คนขับได้พาเราไปทั้งหมดสี่ที่ ไปชมวิว ถ่ายรูป และสุดท้ายก็เปิดแชมเปญค่ะ
โอ้ เขาทำมาดีมาก
และนี่คือจุดแรกที่เราได้มากัน ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะ หิมะพร้อมกับแสงแดดตอนเช้าที่กำลังจะขึ้น สวยมากจริงๆ จุดที่สองก็จะเป็นวิวเมืองค่ะ ก็สวยไปอีกแบบนึงเลยนะ ก็จุดที่สามแล้วก็จุดที่สี่ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ จุดที่สามก็จะมีให้ถ่ายรูปอูฐจะอยู่สูงขึ้นไปหน่อยแต่เป็นอูฐปลอมนะ แล้วก็จะมีถ้ำแต่เข้าถ้ำเข้าไปไม่ได้ ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนจุดที่สี่ก็คือที่ที่เปิดแชมเปญนั่นแหละค่ะ ส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อคน โดยความรู้สึกไม้นะ คือช่วงนี้เป็นอะไรที่น่าเที่ยวมากในการนั่งรถจี๊ปเที่ยว เพราะบรรยากาศโดยรอบดีจริงๆ ไม่แห้งแล้ง เย็นสบาย ถ้าใครมาอย่าลืมมาลองนะ หลังจากที่เรานั่งรถจี๊ปทัวร์กันเสร็จแล้ว เราก็ได้เดินทางออกจากเมืองคัปปาโดเกียมาที่เมืองคอนยาค่ะ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงได้ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์เมฟลาน่าค่ะ เดิมทีที่นี่เป็นสถานที่นักบวชในศาสนาอิสลามทำสมาธิ โดยการเดินหมุนเป็นวงกลมขณะฟังเสียงขลุ่ย ส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์เป็นสุสานของเมฟลาน่า อาจารย์ทางปรัชญาประจำราชสำนักแห่งสุลต่านอาเลดิน อีกทั้งยังเป็นสุสานสำหรับผู้ติดตามสานุศิษย์บิดาและบุตรของเมฟลาน่าด้วย
นี้นะคะ เราก็กำลัง
เออ
ตอนเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่คอนยา
เราได้ของดีที่สุดแล้ว
เรากำลังจะไปที่โรงแรมต่อสามชั่วโมง
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเมืองโบราณเฮราโพลิสที่ปามุคคาเล่ เป็นเมืองโรมันโบราณที่สร้างล้อมรอบบริเวณที่เป็นน้ำพุเกลือแร่ร้อน ซึ่งเชื่อกันว่ามีสรรพคุณในการรักษาโรค จะเห็นได้ว่าโรงละครนี้มีความยิ่งใหญ่ใหญ่โต คุ้มที่ได้มาเที่ยวและได้เห็นกับตาตัวเองสักครั้งในชีวิตค่ะ นอกเหนือจากนั้นที่นี่ยังได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลก โดยองค์การสหประชาชาติหรือยูเนสโกด้วยค่ะ พอเดินถัดมาเรื่อยๆ เราก็จะมาเจอกับปราสาทปุยฝ้ายหรือ Coston Castle ที่เป็นไฮไลท์ของพามุคคาเล่นั่นเอง ผลจากการไหลของน้ำพุเกลือแร่ร้อนนี้ ได้ก่อให้เกิดทัศนียภาพของน้ำตกสีขาวเป็นชั้นๆหลายชั้น และผลจากการแข็งตัวของแคลเซียมทำให้เกิดเป็นแก่งหินสีขาวราวหิมะขวางทางน้ำเป็นทางยาว ซึ่งมีความงดงามเหมือนที่เห็นในคลิปเลยค่ะ แต่ว่าช่วงที่เรามาเป็นช่วงหน้าหนาวเลยจะเห็นว่าไม่มีน้ำเลย แต่ก็มีความสวยไปแบบนึงนะ ซึ่งถ้าใครมาก็สามารถมาขึ้นบอลลูนที่นี่ได้ หรือว่ามาเดินเล่นๆแถวนี้ก็สวยค่ะ จริงๆที่นี่ก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายนะ ก็แล้วแต่ว่าอากาศเป็นยังไงก็ต้องมาเช็คกันดูค่ะ
มาถึงตุรกีทั้งทีก็ต้องลองทานไอศครีมชื่อดังของ
No?
เขา
Ah, you want small, right?
ที่กว่าจะได้ทาน คือยากมากๆ
You like small?
จะ ยากแค่ไหนไปลองดูกันเลยทุกคน
I I don't. Not too small, medium.
Yeah.
Medium for you. Yes, she like medium. Oh my god.
<laughs>
Ah, for you vanilla,
ไม่ได้กินนะวันเนี้ย
caramel,
อือหือ
and pistachio. Thank you. Hey! Nice to meet you, nice lady. She's really nice. Baksana face really. Come on. Yes, try it just one. She like me. Thank you so much. ขอบคุณครับ
Oh my god โหสุดยอดเลยอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงโรงงานผลิตเครื่องหนังแล้ว ซึ่งประเทศตุรกีเป็นประเทศที่มีฐานการผลิตเครื่องหนังคุณภาพสูงที่สุดอันดับต้นๆของโลก ก็ตอนนี้นะคะ เขาก็เดินแบบให้เราดูว่าเสื้อหนังเขาดียังไง คือว่าพับยังไงก็คือไม่ยับ ต้องบอกว่าเป็นหนังแท้จริงๆแล้วคือเบามาก แต่ว่าราคาก็สูงมากๆเช่นกัน คือตัวหนึ่งแบบหลายแสนเลยอะแต่ว่าก็มีที่ถูกด้วย ถูกก็คือไม่ถูกอะก็คือหลายหมื่นอยู่ แต่ก็แล้วแต่ว่าแบบไหนที่เราเลือก แต่ถ้าอย่างบนเวทีที่เขาเดินให้ดูก็คือสองแสนสามแสนอย่างนี้ ก็เราก็ได้มีโอกาสขึ้นไปเดินแบบด้วยนะคะ เขาให้ส่งตัวแทนขึ้นไป เขาเลือกเราแล้วก็ครั้งแรกในการเดินก็จะเขินๆหน่อยเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองโบราณเอเฟซุสกันแล้ว เป็นเมืองโบราณที่มีการรักษาไว้เป็นอย่างดี ที่นี่ถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยกรีก แต่รุ่งเรืองมากๆในยุคของโรมัน จนสุดท้ายกลายเป็นเมืองหลวงต่างจังหวัดของยุคโรมันเลยทีเดียว เป็นที่ที่พ่อค้าจากที่ต่างๆแวะเวียนกันมาขายของ พอได้มาเห็นกับตาของตัวเองแล้ว
ไม่ถ่ายกับส้มแล้ว
รู้สึกงงมากว่าคนสมัยนั้นสร้างได้ยังไง เพราะหินแต่ละก้อนคือหนักมากๆ แถมอยู่ที่สูงซะด้วย การออกแบบก็สวย ต้องยอมรับความยิ่งใหญ่ของเมืองและความเก่งของคนสมัยก่อนจริงๆค่ะ
เดี๋ยว theater ด้วยสู้คนการต่อสู้เนี่ยตรงนี้
ไปลงไปกินข้าวหน่อยลูก
คนแข็งแรงเท่านั้นที่อยู่ ถ้าไปดูที่เมืองปอมเปยีที่โดนถล่ม
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
ภูเขาไฟถล่ม
ที่อะไรนะปะ
ที่นี่นะเอสพิสุ เมืองเอฟพิสุ
ใช่เหรอ
ใช่สิ
ทำไมมันเพี้ยนเพี้ยน
ที่นี่คือเอฟพิสุถ้ามันมีกษัตริย์ในเอเธนนะแล้วกษัตริย์อะไรอีก
ไม่รู้สิ
ต้องไปค่อยนึกว่า
ดู โอ้ด้านหลังสวย
เห็นข้างหลังเห็น theater ไหมครับนะฮะเจเตียเตียเจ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 เตียเอสเชียรู้สนุกมากเลยฝนด้วยเย็นด้วยโอ้สดชื่นคุ้มไหมครับ
เดี๋ยว ดีค่ะ คุ้มมากค่ะ
มาใหม่ไหมครับ
มาจ้ะ
โอเคเดี๋ยวมาใหม่นะครับ
มา summer
summer มาใหม่ครับ
ใช่ ต้องมา
Morning เช้าวันที่หกค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะคือเมืองคูซาดาซี เป็นเมืองท่าเลียบชายฝั่งของประเทศตุรกี โดยในอดีตเป็นเมืองที่แบบเหมือนเป็นท่าเรือขนส่งสินค้า โดยสินค้าที่ขึ้นชื่อก็คือการผลิตเครื่องหนังคุณภาพนั่นเอง เหมือนที่เมื่อวานเราพาไปดู อ่าโรงงานผลิตเครื่องหนัง และที่เรายืนกันอยู่นี้นั่นก็คือเมืองโบราณเปอร์กามัม วิหารอะโครโพลิส ซึ่งเราจะต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปถึงจะถึงจริงๆ หลังจากที่เรานั่งกระเช้าไฟฟ้าขึ้นสู่เมืองโบราณเปอร์กามัมนะคะ ก็คือตรงนี้แหละเมืองโบราณเปอร์กามัม คือเราขึ้นมาบนนี้เพื่อที่จะมาดูวิหารอะโครโพลิส วิหารโอลิมเปียนเซอุส แล้วก็พวกโรงละครอะโครโพลิส จะเห็นได้ว่าวิวข้างบนนี้สวยมากมาก คือเป็นอะไรที่แบบว้าว เรารู้สึกว่าเขาขึ้นมาสร้างบนนี้ได้ยังไง คือต้องบอกว่าเก่งมากๆเลย อย่างที่คนอย่างที่เห็นกันนะคะ คือหินแต่ละอันมันมันหนักนะ แล้วมันสูง แล้วแบบมันดูยิ่งใหญ่มากๆเลยอะ คือขึ้นเนี่ย อย่างที่เห็นเนี่ย ถ้าเรามองไปข้างล่าง ข้างล่างนั้นก็จะเป็น อ่า โรงละครอะโครโพลิส ตอนเดินลงไปก็คือขาสั่นเหมือนกันนะ วิวเลย ระหว่างนี้ก็จะมีเสียงเขาละหมาดกันทั่วเมืองเลย ต้องบอกเลยว่ารู้สึกว่าโชคดีเพราะวันที่ตัวเองไปอ่ะ คือไม่ค่อยมีคนหรือว่าจริงๆแล้วปกติก็ไม่ค่อยมีคนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าแบบเออเลยทำให้เราถ่ายรูปได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็บริเวณรอบๆก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นเหมือนซากปรักหักพัง แต่ก็มีเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร มีความยูนิคในตัว ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็กำลังนั่งกระเช้าลงไปสู่รถบัสแล้วนั่นเอง
มีอะไรที่มันยากหรอก ไม่มีอะไรที่มันยากหรอก
Gigi.
โอ้ ร้อน โอ้ยเจ๋ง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 ล้างรถ
The Troy uh, was burned down, so they put uh, Russian to the
และแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงเมืองโบราณทรอย ดินแดนสงครามอันเลื่องลือ ที่ถูกทำลายจนวอดวายจากกองทัพกรีก พอเวลาผ่านไป สามพัน ปี ได้มีการขุดค้นซากเมืองโบราณทรอย โดยนักโบราณคดีชาวเยอรมัน ปัจจุบันเลยเหลือเพียงซากที่ทับถมซ้อนกันถึง เก้า ชั้น และอนุสรณ์อันยิ่งใหญ่อย่างม้าจำลองแห่งเมืองทรอยไว้ค่ะ โดยข้างหน้าก็จะมีม้าตัวไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากให้เราได้ถ่ายรูปกัน แต่ก็ยังไม่ใช่ที่ออกแสดงในหนังเรื่องนึงนะคะ ถ้าเกิดอยู่ในหนังเราเดี๋ยวเราจะไปกันอีกที่หนึ่ง
นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
ชนะคาเล่ท่าเรือของเขาเพื่อที่ข้ามไปนั่งเฟอร์รี่ข้ามไปอิสตันบูลนะครับ
อืม ใช่
เราใช้เวลาเดินทางอีก
ไม่ว่า
อีก สี่ห้าชั่วโมงก็ถึงอิสตันบูล
ใช่ครับ
นะข้างหลังนี่คือม้าม้าทรอย
อ่ะ Troy
นะของฮอลลีวูดส่งให้เป็นที่ระลึกสำหรับเมือง
มันของแท้ใช่ไหม
ชนะคาเล่ นี่ของไม่ของของที่สร้างขึ้นมาใหม่ในการถ่ายทำหนังนะของพระเอกแบ็คฟิช
แบ็คพิท
แบ็คพีทแบ็คพีท
แบ็คพิทเฉย
แหม เออ
เป็นปลาเฉยเลย
แหม accent เยอะไปหน่อย
ตรงนี้ก็จะเป็นม้าไม้จำลองแห่งเมืองทรอยนะคะ เป็นม้าที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาจากภาพยนตร์เรื่องทรอยนั่นเอง ที่ชาวกรีกใช้อุบายส่งม้าไม้มาให้เมืองทรอยเพื่อเป็นของกำนัล แต่ความจริงแล้วอ่ะแอบใส่คนมาในม้าเพื่อเข้ามาเปิดประตูเมืองทรอย ให้ทหารเข้ามาตีตัวเมืองจะทำให้เมืองทรอยล่มสลาย ซึ่งเขาเปรียบเสมือนกับสัญลักษณ์อันชาญฉลาดกลการศึกของนักรบโบราณ ก็หลังจากที่เราดูม้าอันนี้เสร็จก็คือถ่ายรูปนั่นแหละ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปขึ้นเรือเฟอร์รี่ โดยการขับรถขึ้นไปบนเรือค่ะ แล้วเราก็ไปนั่งข้างบน เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งอิสตันบูลนั่นเอง อันนี้แนะนำเลย ใครที่ขึ้นเรือแล้วบนเรือจะมีขนมปังขายค่ะ ให้ไปซื้อเสร็จแล้วก็ปาให้นกกิน แล้วเราจะได้ภาพสวยมาก และแล้วเราก็ได้ขับรถลงจากเรือเฟอร์รี่ เพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมืองอิสตันบูลนั่นเอง อิสตันบูลเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ระหว่างสองทวีป ได้แก่ทวีปยุโรปและทวีปเอเชีย เพราะฉะนั้นสถาปัตยกรรมเลยได้รับการผสมผสานของทั้งสองทวีป ทำให้เมืองอิสตันบูลมีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์พิเศษสุดๆไปเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่อิสตันบูลแล้วค่ะ เดินอยู่ตรงนอกเมืองใช่ไหม
ฮะบริเวณนอกเมืองนิดหน่อยแต่ยังไม่ใช่ใจ downtown
Yes.
ยังไม่ได้อยู่ใจกลางแต่ก็ถือว่าเป็นย่านที่ขายของหาของกินมีห้าง
ระหว่างเดินไปหาร้านอาหารทานก็จะมีห้างต่างๆอยู่ข้างทาง แล้วก็มีร้านขายของ มีร้านอาหาร มีร้านขนมหวาน ก็แล้วแต่เลือกเลยว่าตรงนี้เราอยากจะทานร้านไหน ส่วนตัวเราก็คือพวกเราก็คือไปร้านไก่ย่างนั่นเอง บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดมาก จะบอกทุกคนว่าร้านนี้ไก่ของเขาอร่อยเลย เพราะว่าหลังจากที่ทานอาหารตุรกีมาหลายวันแล้วรู้สึกไม่ถูกปากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาพาไปกินร้านที่ไม่อร่อยด้วยมั้ง แต่ที่นี่ถือว่าดีก็คือเราสามารถเลือกส่วนไก่แล้วก็ให้เขาย่างได้ สิ่งต่อไปที่เราลองก็คือเป็นขนมหวานของประเทศตุรกีบอกเลยว่าหวานมากจ้า วันนี้เริ่มต้นด้วยฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราต้องเที่ยวต่อไปเนาะ ซึ่งตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือสิ่งก่อสร้างจากสมัยกรีก ซึ่งใช้เป็นสนามแข่งม้าและการแข่งขันขับรถศึก ก็รอบๆไม่มีอะไรมาก ก็ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็มีแท่งเสาเท่านั้นเอง
สวัสดีค่ะฝนตกเก่ง
เก่ง ตกมากเลยวันนี้ ตกตั้งแต่ตีสี่
โอ้
นะฮะ
ยูตื่นมาแล้วตีสี่อะ
มาถึงเจ็ดโมงแปดโมงก็ยังไม่หยุด นะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สุเหร่าสีน้ำเงินแล้วหรือ Blue Mosque หรือชื่อเดิมคือสุเหร่าสุลต่านอาเหม็ดที่หนึ่ง การเข้าชมสุเหร่าทุกแห่งจะต้องถอดหมวก ถอดรองเท้า ถอดแว่นตาดำ เพื่อเป็นการเคารพสถานที่ เราสามารถถ่ายรูปได้แต่ห้ามส่งเสียงดัง และก็เราต้องทำกิริยาให้สำรวมด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องแต่งตัวให้สุภาพ แล้วก็ส่วนผู้หญิงก็จะต้องหาผ้าคลุมหัวด้วยค่ะ เราจะเห็นการตกแต่งข้างในค่อนข้างที่จะสวยเลย และมีพื้นที่กว้างขวางมากๆ ถ้าเรามองขึ้นไปข้างบนเราก็จะเห็นการตกแต่งที่ใช้กระเบื้องต่างๆ ถ่ายรูปก็ออกมาสวยเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นวิหารเซนต์โซเฟีย หรือสุเหร่าฮาเกียโซเฟีย เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลาง เป็นโบสถ์คาทอลิกสร้างในสมัยพระเจ้าจัสติเนียน จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราสามารถถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยเลย ตรงนี้คืออุโมงค์เก็บน้ำเยเลบาทัน สร้างมาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้ว โดยสร้างไว้เพื่อเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในพระราชวัง โดยอุโมงค์มีความจุน้ำได้มากถึง แปดหมื่น ลูกบาศก์เมตร จุดที่เป็นจุดสำคัญก็คือ มีเสาที่มีลายแกะสลักเป็นรูปหยดน้ำตาและเสาศีรษะเมดูซ่า ดูๆไปแล้วค่อนข้างมีความขลังมากๆเลยตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปกันที่ตลาดแกรนด์บาซ่า ซึ่งเป็นตลาดที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองอิสตันบูล มีร้านค้ากว่า สี่พันห้าร้อย ร้าน และก็มีถนนให้เดินกว่า หกสิบ สาย ซึ่งก่อนจะถึงประตูทางเข้าตลาดที่เราไปเนี่ย ก็จะมีที่ที่ไว้ทำกิจกรรมทางศาสนา เพราะฉะนั้นใครไปอิสตันบูลก็อย่าลืมแวะไปที่ตลาดนี้กันด้วยนะ
แล้วเราก็มาถึงตลาดแกรนด์บาซ่า เป็นที่ที่ขายของต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึก กำไล สร้อยคอ ต่างหู เราสามารถซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ
หลังจากที่ช้อปปิ้งที่ตลาดแกรนด์บาซ่าเสร็จแล้ว เราก็เดินหาร้านอาหารทานกัน ซึ่งเราไปที่เหมือนกับเป็นริมแม่น้ำหรือทะเลจำไม่ได้ แต่ว่าหน้าตาอาหารก็ประมาณนี้ ร้านค่อนข้างที่จะโอเคเลยแหละ แต่รสชาติอาหารก็ต้องบอกว่าไม่ได้เหมือนตามเคย หลังจากทานข้าวกันเสร็จแล้ว ระหว่างที่เราเดินไปที่รถบัสเราเนี่ย จะเห็นได้ว่าข้างทางคือชิลมาก เพราะว่าเหมือนกับท้องฟ้าไม่รู้ทำไมถึงประกายทองออกสีชมพู กับอากาศเย็นๆที่แบบว่าข้างทางก็จะมีคนมาตกปลาหรือคนมายืนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเลยเป็นอะไรที่แบบเออฟินดีเนาะ
อะค่ะนะคะ แล้วก็สี่สี่ห้องที่เป็นห้องสุขา
Morning เช้าวันที่เก้าค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่กันที่ตุรกี
แล้วก็หกห้องที่เป็นห้องอาบน้ำ นะคนสมัยก่อนคือถ้าเข้าห้องน้ำของผู้ร้ายก็คือจะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นทริปที่ค่อนข้างนานแต่ก็สนุกแล้วก็เต็มอิ่มจริงๆ
แยกส่วนจากห้องอาบน้ำนะคะห้องอาบน้ำก็คือ
ส่วนวันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างไปดูกันเลย
ห้องอาบน้ำ
วันที่ เก้า แล้วทุกคน ซึ่งวันนี้เราเปิดฉากด้วยการเที่ยวพระราชวังโดมาบาเช่ สร้างโดยสุลต่านอับดุลเมซิด ที่นี่ใช้เวลาสร้างถึง สามสิบ ปี สร้างด้วยหินอ่อนศิลปะแบบตะวันออกผสมกับตะวันตก ตัวอาคารยาวถึง หกร้อย เมตร ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลมามาราในช่องแคบบอสฟอรัสบนฝั่งทวีปยุโรป จุดเด่นของพระราชวังแห่งนี้คือมีการประดับตกแต่งด้วยความประณีตวิจิตรตระการตา มีทั้งเฟอร์นิเจอร์ พรม โคมไฟ เครื่องแก้วเจียระไนต่างๆ หลังจากที่เราไปเที่ยวชมพระราชวังกันมาแล้ว ตอนนี้เราก็มาล่องเรือชมช่องแคบบอสฟอรัส ซึ่งเป็นช่องแคบที่เชื่อมทะเลดำกับทะเลมามารา โดยมีความยาวประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร ความกว้างเริ่มตั้งแต่ ห้าร้อย เมตร จนถึง สาม กิโลเมตร ช่องแคบนี้ถือว่าเป็นจุดบรรจบกันของสุดขอบทวีปยุโรปและสุดขอบทวีปเอเชีย เราก็จะเห็นความสวยงามต่างๆของเมืองทั้งสองทวีปค่ะ และที่นี่จะเป็นจุดเช็คอินสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับประเทศไทยกัน ก็คือตลาดสไปซ์บาซ่า ที่นี่ถือเป็นตลาดในร่มและเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นอันดับสองของเมืองอิสตันบูลเลยก็ว่าได้ โดยเป็นตลาดเครื่องเทศและขายสินค้าต่างๆ ใครที่ต้องการซื้อขนมที่ขึ้นชื่อของตุรกีสามารถซื้อที่นี่ได้เลย ทั้งหมดนี้ก็เป็นการเที่ยวตุรกีแบบไปกับทัวร์นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และพอเห็นภาพกันบ้างว่าแต่ละวันไปเที่ยวที่ไหนและเป็นแบบไหนกัน อาจจะให้ข้อมูลไม่ครบบ้าง แต่ก็น่าจะสามารถทำให้ทุกคนเห็นคร่าวๆได้ว่า ตุรกีมีที่เที่ยวประมาณไหนนะ จบทริปนี้แล้วต้องยกให้ตุรกีเป็นหนึ่งในที่ที่น่าไปเที่ยวที่สุดเลย เป็นการเดินทางที่ยาวนานแต่ประทับใจมากๆ เพราะคนที่นั่นน่ารักและเป็นมิตรจนเรางงสุดๆไปเลยอะ ถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายค่ะ เย้
ดูกันจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย